พี่คะหนูชอบเด็กคณะนี้มาก
มันจะเป็น shock culture
ข่าวเพจเราเนี่ยแบบเร็วกว่าของมหาลัยอีก
มีคนนึงทักมาตอนตี2
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annieonearth นะคะ และวันนี้นะคะก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ อยู่กับพี่
ทีมมชครับผม
ทีมมช ครับ
ๆค่ะก็ให้พี่ๆแนะนำตัวกันดีกว่าเนาะ
ครับพี่แพทครับ
ครับพี่นิกครับผม
พี่กันครับผม
หลายๆคนนะคะก็คงจะรู้จักเพจทีมมชนะคะสำหรับน้องๆ หรือว่าใครที่อยากเข้ามหาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็จะต้องรู้จักเพจทีมมชอย่างแน่นอนนะคะทุกคนแต่ทีนี้ค่ะวันนี้เนี่ยแอนนี่ก็จะมาถามถึงหลังบ้านค่ะเบื้องหลังเพจทีมมชเนี่ยว่ามีความเป็นมายังไงบ้างอย่างแรกที่ต้องขอถามก่อนเลยก็คือไม่ใช่เพจมหาลัยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับผมฮะ เอางี้ก็คือต้องออกตัวก่อนว่าเพจทีมมชเนี่ยเป็นเพจที่จัดทำขึ้นโดยกลุ่มนักศึกษา
อืม
ซึ่งไม่ใช่เพจทางการหรือว่าเป็นเพจไม่ได้เป็นเพจ official ของมชครับ
ไม่ได้เป็นหน่วยงานใดของมช่
ใช เราแบบทำกันเล่นๆสนุกสนุก
ค่ะแล้วมันมีแบบจุดเริ่มต้นขึ้นมายังไงคะกับการที่สร้างเพจนี้ขึ้นมาเนี่ย
อันนี้ต้องถามพี่แพทเลยดีกว่าเพราะว่าเป็นคนเริ่มทำ
ใช่
CEO
ใช่อะไรประมาณนั้น
เป็น founder
อ่า
เออ
ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเป็นคนที่ทำข้อมูลให้ในกลุ่มของน้องในคณะก่อนหลังจากนั้นก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นแบบว่าทั้งมอเนี่ยจะเรียกว่ากลุ่มเฟรชชี่
อืม
ก็จะทำทุกปีแบบเฟรชชี่56เฟรชชี่57อะไรเงี้ยทำมาเรื่อย
ถ้าคนที่อายุเยอะๆหน่อยก็จะรู้จักหมายถึงว่าแบบพวก57
ๆอ่าใช่
58อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าปีแก่ปีแก
ปีแก่นิดนึงเออ
่
5960เลยก็ยังมีอยู่
อ่
เออก็จะรู้จั
มาเรื่อย
า
กเฟรชชี่กลุ่มเฟรชชี่
ๆพอเราทำกลุ่มแล้วมันเหมือนแบบว่าทำให้แค่น้องเฟรชชี่เฉยๆอะไรเงี้ยที่จะสอบเข้าเฉยๆเราอะอยากทำให้ คนทั้งมออย่างเงี้ยปี2ปี3 ปี4ปกครองอะไรก็ยังแบบว่าตามได้อยู่อย่างเงี้ยก็เลยทำมาเป็นเพจแทน
อ๋อ อ่านี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเพจนั่นเองนะคะแล้วคิดยังไงบ้างคะที่แบบบางคนเนี่ยบอกว่าแบบข่าวเพจเราเนี่ยแบบเร็วกว่าของมหาลัยอีกอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ลงก่อนคือจริงๆเขาลงก่อนแต่ว่าเราแค่เอามาลงใน Facebook
อ่า
ซึ่งคนเล่น Facebook เยอะเขาก็เลยเห็นจากเราก่อนแค่นั้นแหละ
ก็คือเหมือนเราช่วยกระจายข่าว
ใช่
ใช่ครับ
แต่คือเหมือนมีบางอย่างที่ทางเพจมหาลัยยังไม่ได้ลงแต่ว่าเพจที่มชลงแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
บางทีเหมือนเราสารแหนลงก่อนซึ่งจริงๆไม่ใช่ซึ่งจริงๆเขาเนี่ยเขาฝากลง
ใช่
อ๋อ
เขาทักมาบอกว่าคนจากสำนักทะเบียนเขาก็ทักมาบอกว่าเนี่ยฝากลงอันนี้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ประชาสัมพันธ์รู้สึกยังไงบ้างคะจากวันที่แบบสร้างเพจวันนั้นยันแบบประสบความสำเร็จมีคนกดไลค์เป็นแสนแบบ
ก็เหมือนเดิมอะเนาะ
เออจริงๆมันเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะเราไม่คิดว่ามันจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเราคิดว่าเราจะทำเล่นๆกันพี่แพทก็บอกว่าเออเนี่ยทำเล่นๆจอยๆอย่างเงี้ยตั้งแต่ชวนมาทำครั้งแรกนะฮะ แต่พอมาจนถึงวันเนี้ยพอคนกดไลค์มันเยอะขึ้นเรารู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามันไม่เล่นแล้วว่ะอะไรเงี้ยเราต้องทำให้มันจริงจังขึ้นเพราะว่าอย่างคนติดตามมันไม่ใช่มีแค่เด็กนักศึกษาหรือว่าคนที่กำลังจะสอบเข้ามช.แต่ว่ามันกว้างไปจนถึงศิษย์เก่าแล้วก็มีผู้ปกครองมีบุคลากรหรือว่าคนอื่นๆอีกที่เขาสนใจมช.อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันต้องจริงจังเยอะขึ้น
ก็คือต้องทำเพจไปด้วยก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็ยังต้องเรียนไปด้วยเงี้ยมีแบบกดดันหรืออะไรบ้างไหมคะแบ่งเวลายังไงบ้าง
ก็ไม่กดดันเพราะว่าแอดมินมันก็มีเยอะเพราะช่วงเวลาของแต่ละคนมันว่างไม่ตรงกันอยู่แล้วก็คือจะ อย่างช่วงพี่ว่างช่วงนี้ก็จะเป็นพี่ทำคนอื่นว่างอีกช่วงก็จะเป็นคนอื่นทำอะไรอย่างนี้มากกว่า
มีเป็นเวรประจำวันอะไรเงี้ยวันนี้ใครทำหน้าที่อะไรก็แบ่งๆกันทำไป
ใช่ ซึ่ง character ของแต่ละอาทิตย์อะที่โพสต์ในเพจมันก็จะไม่เหมือนกันใช่
อ่า
เพราะว่าคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากเพราะว่าเราเหมือนเราใช้ชีวิตในการ
แต่อยู่ในมออยู่แล้ว
อยู่ในมออยู่แล้ว แล้วเราแค่เปลี่ยนจากโพสต์ Facebook ส่วนตัวมาโพสต์ในเพจอะไรอย่างเงี้ย
ของตัวเอง อืม
เราตั้งแต่ทำมาเคยท้อหรือว่ามีเรื่องกดดันแบบ อัดอั้นตันใจหนักอึ้งอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มันก็มีบ้างเนาะจริงๆมันก็มีหลายกระแสนะครับมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบงานมันเยอะเกินเราก็ท้อไหนจะต้องอ่านหนังสือสอบไหนจะต้องทำงานเพจอะไรอีกเงี้ยมันก็มีท้อบ้างแต่ว่ามันก็ต้องทำอะเนาะเออ
มันเป็นหน้าที่
ใช่
แล้วก็จะมีช่วงแบบว่าปิดเทอมเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรลง
แล้วตอนนั้นก็คือต้องหาคอนเทนต์มาลง
ใช่หาคอนเทนต์
ใช่
เรื่อยๆเพื่อว่าไม่ให้เพจเงียบด้วย
บางทีเราท้อเพราะว่าเราไม่มีคอนเทนต์ลง
อ่า
ยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะ
คือเงียบเลย
ไม่มีอะไรลงเลย
อ่า
เงียบไปเลยคือแบบทุกคนแบบ ลงอะไรดีวะ
จริงๆแล้วเพจนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีจุดประสงค์ทำเพื่ออะไร
อย่างหลักๆก็คือเรื่องการสอบเข้าของน้องเฟรชชี่
คนที่สนใจเออใช่ของ
ของน้องม .6 เออ
อ่า
น้องม.6
ตั้งแต่แบบว่าสอบเข้ามาเลยจนถึงแบบว่าเข้ามาปีหนึ่งแล้วต้องใช้ชีวิตยังไงบ้างซื้อเสื้อผ้าอะไรยังไง
อืม
ทุกอย่างเลย
เพราะว่า อย่างเวลาเราอยู่ม.6 อย่างเงี้ยกับอยู่มหาลัยมันแตกต่างกันอยู่แล้วอย่างเราก็รู้ใช่ไหมล่ะเออมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็น shock culture ว่าเออ
อ่า yeah
เราก็ต้องมีไกด์นิดนึงว่าเออเราเข้ามาแล้วเราควรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์พี่สอนน้อง
ใช่
เราอยากให้มันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้มากกว่าอืม
นอกจากนี้ก็จะเป็นแบบกำหนดการต่างๆเรื่องการลงทะเบียนเรียนกิจกรรมในมออะไรเงี้ยเราก็ไปทุกงานเลยไปถ่ายบรรยากาศมาลงประชาสัมพันธ์
ใช่เพราะว่าเพจเราอ่ะมีศิษย์เก่ามีผู้ปกครองตามด้วยเงี้ยเขาก็อยากรู้ว่าลูกเขาอ่ะเออมีอะไรเกิดขึ้นในมอบ้างลูกเขาจะเจออะไรในมอบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ แล้วก็คอยตอบปัญหาต่างๆให้น้องๆที่ทักเข้ามาถามอะไรเงี้ย
ปัญหาเรื่องแบบการลงทะเบียน การสมัคร
ปัญหาชีวิตได้หมดอ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
ปัญหาชีวิตปรึกษาอะไรบ้างแบบพี่คะหนูชอบเด็กคณะนี้มากแบบ
ทุกอย่างครับยกเว้นเรื่องเงินครับ
ไม่ปรึกษา
ถ้าสมมติว่าจะปรึกษาเรื่องเงินเราก็จะแนะนำไป
เรื่องเงิน โยนไปให้กยศกลอ
เออแนะนำให้ไปกู้กยศดีกว่า
ใช่
เพราะว่าเราก็ไม่มีเหมือนกันไงประเด็น
ไม่มีเลย
จริงๆเหรอแบบปรึกษาเรื่องความรักอะไรอย่างงี้ก็ได้เหรอ
ได้
คุยทุกเรื่องจริง
โอ้ย
คือบางคนก็เหมือนแบบทักมาคุยแบบเม้าท์มอยกันแบบธรรมดา
nice มาก
จริงมีคนนึงทักมาตอนตี
ยังมี
2ว่าพี่คะคุยเป็นเพื่อนหนูหน่อย เราก็คุยแบบ
ๆไม่เป็นไรคุยได้
คุยเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นประสบการณ์พีคในการทำเพจ
ใช่ มีทุกแบบ
ช่วงสอบก็มีนะแบบขอกำลังใจหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ทักมาขอกำลังใจ
เพื่อนก็ส่งคำคมไป
อ๋อ
ก็ได้
แล้วแบบ
แล้วบางทีก็จะมีแบบว่าผู้ปกครองที่ทักมาตอนเช้าทักมาสวัสดีตอนเช้าส่งรูป
อ๋อ
อ๋
ดอกไม้มาอะไรอย่างเงี้ย
ส่งมาสวัสดีวัน
อ
เออ
จันทร์
ใช่สวัสดีวันจันทร์สวัสดีอังคารอย่างเงี้ย
ส่งมาตลอด
อ่า
ที่ เจอก็จะมีเขาจะเข้าใจว่าเพจเราเนี่ยเป็นเพจสโม
อ๋อ
เขาก็จะทักมาถามว่าเสื้อ
ไปชี่
เฟชชี่เมื่อไหร่จะได้คะอย่างเงี้ยแล้วว่าเราไม่ได้ขายเสื้อเฟชชี่
แต่เราขายเสื้อผิดมา
เราขายเสื้อทีมมช
แนวทางต่อไปของเพจอะค่ะคิดว่าจะแบบดำเนินการไปในรูปแบบไหนบ้าง
คือตอนนี้เราก็มีทั้งเพจเนาะมีกลุ่ม
ใช่
มี
ไอจี
Twitter IG อะไรอย่างเงี้ย
โอ
แล้วก็ channel YouTube อีก
้
อันใหม่ก็คือเป็น Channel YouTube ที่เราจะทำ
อย่าลืมไปดูนะคะทุกคนติ๊งติ๊งติ๊ง EP 1
เอ้ยเพราะว่าอันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญเหมือนกัน
อันนี้ก็ว่าออกใช่ ก็จะเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ในมอนั่นแหละแบบแนะนำเกี่ยวกับในมชว่ามีคณะอะไรบ้างแต่ละคณะเรียนอะไรแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ว่าเขาใช้ชีวิตอะไรกันยังไง
ชื่อ channel ชื่อ Autobot นะครับที่ลงรีวิวคณะลงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกช่องที่เป็น
ครับผม
reaction ก็จะเป็น Auto Reaction ถ้าอยากดูแบบโอ้ยังไงดีวะเข้ามอมาแล้วมาดูช่องเรานะฮะ
คือแบบ มีสาระมีสาระไงช่องพี่ๆอ่ะ
เราบางทีมันจะเครียดเกินไป
เออใช่ถ้าเครียดๆแบบเฮ้ยนึกอะไรไม่ออกก็ไปดู reaction
ใช่ขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา
ก็จะพยายามสอดแทรกความรู้เข้าไปใน reaction
จริงๆ reaction นะมันจะไม่เหมือนช่องอื่นเพราะว่ามันจะมีความมชเอาจริงๆนะความมชอ่ะไม่เหมือนที่อื่นเลย
อ๋อเขา มันมีภาษาเหนือด้วยหนูจำได้ที่ครั้งที่เราไป react เอามีภาษาเหนือ
ใช่
ภาษามชเหนือ
ภาษามชเรามันจะเยอะแล้วช่องเรามันจะไม่เหมือนคนอื่นตรงนี้ว่า
อ่า
อู้อย่างกันว่าอยาก
พูดอะไร
อ่า
บางที reaction ไป reaction มาก็อู้กำเมืองก็มีอ่ะ
เออเป็นการเรียนรู้ภาษาเหนือไปในตัวนะคะทุกคน
ใช่
ก็ฝากเพจทีมมชด้วยนะครับ สำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากสอบเข้ามชเงี้ยก็มาติดตามเพจกันได้
การโต้ตอบของเราเยอะอยู่นะ
ถือว่าไว
ถือว่าไวเราเนี่ยตอบไวสุดแล้วเพราะว่าเราทำงานทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการครับ
ใช่
แล้วก็ทำงานทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทักมายังไงก็ตอบ
คือย้ำอีกทีนะคะตอบค่ะแต่ว่ารอแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งครับ
ก็คือใครอยากได้แบบคำตอบอะไรแบบ real time นะคะทักไปได้เลยนะคะเพจทีมมชค่ะ
ถ้าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมชนะครับให้ไปที่ช่องของเราเลยครับ Autobot นะครับ
เดี๋ยวให้พี่ๆฝาก
ใช่
IG ฝากอะไรกันนิดนึง
โอ้จริงๆอยากฝากอีกนิดนึง
ค่ะ
สามารถสนับสนุนเราเนี่ยด้วยการซื้อเสื้อทีมมชนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะมีลายใหม่หรือว่ามีแบบ
คอลเลกชัน
อย่างอื่นคอลเลกชันอื่นมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวให้ติดตามเอาที่หน้าเพจละกัน
ใช่
ขอตัวนึง
ได้
ขอตัวหนึ่งได้190ครับ
โอ้ย ไม่ได้สิ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็มาล่วงรู้ความลับแบบหลังบ้านทีมมชกันแบบไปสักนิดหน่อยแล้วนะนะคะก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ใใช่
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้นี่ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตาม IG พวกเราทางนี้เลยค่ะ
เย
วันนี้ไปแล้วค่ะ
้
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็มีถุงผ้านะคะของทีมมชนะคะมาแจกทุกคน คือแอนนี่อ่ะได้รางวัลนี้มานะคะ และแอนนี่ก็เลยอยากจะมาส่งต่อรางวัลนี้นะคะ ซึ่งคือถ้ามองอักษรสลับกันอ่ะมันจะเขียนว่าให้รถในวงเวียนไปก่อนนะคะ ใช่ อันนี้ก็จะมาแจก1รางวัลนะคะ เพียงคุณตอบคำถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนแล้วให้เหตุผลที่โดนใจ1คนที่โดนใจนะคะ ก็จะได้รับถุงผ้านี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวแอนนี่จะติดต่อกลับไปนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย